สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายกะผ่านมาเนาะจ้ะเนาะมาตลาด กะสิเอากล้วยมาให้ลิงเนาะจ้ะแล้วกะสิย่างชมวิวทิวทัศน์เนี่ยจักหน่อย ถ้ามีผักอีหยังพอกินพอนั่นล่ะ ยายกะสิ เอากินเนาะจ้ะเนาะกะสิไว้ให้ลิงเพิ่น เดี๋ยวให้เพิ่นมากินเนาะจ้ะ เพราะว่า มาก็บ่เห็นเพิ่นตอนอัน ตอนยายมาก็บ่เห็นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเอาไว้นี่เพิ่นกิน ให้เพิ่นเห็นเพิ่นก็กินทั้งนกทั้งกาเนาะจ้ะเนาะ ยายก็ผ่านมายายก็กล้วยมา จ้ะเนาะ ทำบุญทำทานกับคนกับสัตว์เนาะจ้ะเนาะ เราจะได้บุญกุศลหลาย เพื่อว่า ชาตินี้และชาติหน้าเราสิบ่อับจนเนาะจ้ะเนาะเอาไว้ให้เพิ่นกินจังซี่ล่ะจ้ะ น้ำต้นไม้ให้เพิ่นเห็นมันกินนกเห็นเพิ่นกินเนาะ จ้ะเนาะ ไว้เนาะจ้ะเนาะ เจี๊ยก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 มากินเด้อมากินเด้อ แม่เอาอาหารมาให้แล้วลูก นี่ก็อีกวีหนึ่งสองวีเนาะจ้ะเนาะเอาไว้เพิ่นกิน คนกินมั่งสัตว์กินมั่งเนาะจ้ะเนาะ ว่าไผหิวไผก็มากินโลด ยายก็มาไว้ เนาะ ยายก็สิพา ย่างเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ว่ามีผักมีหยัง พอได้ไปแก้วไปกินบ่ <laughs> กะมาซื้อ ข้าวซื้อกับข้าวเนาะจ้ะเนาะ ถ้าคนเฮามันมีจิตสำนึกอ่าถ้าคนเฮามีจิตสำนึกเนาะจ้ะก็สิบ่ถิ่มขยะแบบว่าให้รกพื้นที่ดูดูบ่สะอาดหูบ่สะอาดตาเนาะจ้ะเนาะ ก็จิตสำนึกของแต่ละคนต้องรักษาอ่ะ ระบบนิเวศเนาะจ้ะ อันประเภทคน <laughs> อันบ่อยากว่าจ้ะ <laughs> มีแต่ผู้อัน <laughs> อ่าอายุหลายแล้วเนาะสมควรสิคิดว่าเออเฮามาถิ่มจังซี่มันสกปรกบ่เฮาเผา เฮาเผาซะ ถ้ากันเอามาถิ่มโอ้ในป่าเห็นว่าเขาเจ้าบ่เว้าก็ได้ มันดูบ่ดีเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่จิตสำนึกของแต่ละคน เนาะ ระบบนิเวศ สิมีอันหมากเล็บแมวสิหลายกว่าหมู่เนาะจ้ะอยู่วังใดมีแต่หมากเล็บแมว เป็นป่าอยู่จ้ะตอนแถวนี้ก็มีเป็นป่าอยู่จ้ะ นี่ นี่ หมากเล็บแมวหลายคักจ้ะ มีแต่ป่าเล็บแมวหลายส่วนมาก เป็นป่าโอ๊ย <laughs> น้ำเพิ่นนี่เนาะ ว่าเล็บแมวหลายคัก เล็บแมวหลายคัก เป็นปลาอยู่จ้ะ ต้นไม้เล็บเล็บแมวหลาย <laughs> พูดน่ะ ปลาเล็บแมว <laughs> เฮ้เล็บแมวเต็มต้น มันต้นดกๆจ้ะ เต็มกำลังสุกเลยจ้ะ แต่นี่ก็เจ้ากินบ่เป็นจ้ะ <laughs> เรียกยายก็กินบ่เป็นหรอกยายคิดว่า คือหมากกระทันปางสินะ แค่นี้เขาเจ้ากินบ่เป็นจ้ะ หลายคัก แต่ปลาเล็บแมว ส่วนมากเต็มต้นเล็บแมวหลาย <laughs> พูดน่ะ เป็นปลาจ้ะ มีทั้งต้นสมต้นหวานหมักใหญ่หมักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้สิหน่วยใหญ่จักหน่อย หน่วยน้อยๆก็มี หลายคัก นี่ปลาเล็บแมว หน้าหนาวก็แห้งแล้ง พอดียาย ผ่านมา ตลาด ไปซื้อข้าวซื้อน้ำเนาะจ้ะเนาะ กะได้เอากล้วยเอาหยังมาให้ลิง เพิ่นกิน ตอนที่มาเจอเพิ่นเนี่ยเพิ่นหิวโหยบ่มีอาหารเนาะจ้ะเนาะ เพียมันจะหมักใหญ่ๆเลยจ้ะ เห็นไหม ปลาเล็บแมว ปลานี่ก็หลายปลาพุ่นก็หลายอ่ะ อย่าบักเล็บแมว ปลาเป็นปลาสงวนเนาะจ้ะเนาะ เรื่องของปลากินหลาย นี่ปลาเล็บแมว เป็นอาหารนกอาหาร พริกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแห้งแล้งก็ต้นไม้ก็ตาย ว่า สิมีหยัง ส่วนมากมีต้นเล็บแมวหลายจ้ะนะ ส่วนมากแต่ต้นเล็บแมวหลาย เป็นป้าย แล้วก็ งู เสียงนกเสียงการะบบนิเวศเนาะจ้ะเนาะ ฝุ่นนกกดนกหยังเนาะจ้ะเนาะ เป็นป่ายูคาลิปตัส ได้กะสิ กลับแล้วจ้ะ ว่าได้เวลาอันสมควรเนาะ กลับ บ้าน มาถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งเนาะจ้ะเด้อ เสี่ยวขยะขยะมาถิ่มเต็ม ปลาเล็บแมว เต็มอยู่มาทางนี้ค่ะ ไปทางไหนมีแต่ปลาเล็บแมวจ้ะ ปลาเล็บแมว อยู่ทั่วทิพย์ มา ระบบวิเวก เออเดินดงพงป่า อ่ากินบากเล็บแม่โห ก่อนนี้บ่ได้คล้องกันเลยเนาะ ถือจะซายายยายเป็นคนมักม่วน หัวหัวมวนไปเนาะจ้ะเนาะ เฮาบ่ต้องไปเครียดดอก คิดมากมันกะ <laughs> เท่านั้นล่ะเฮ็ดให้สุขภาพจิตเฮาแย่ มีจินจะไม่มีจิน ไม่เคยทวินเรื่องความร่ำรวย ขอให้สวยไว้ก่อน <laughs> ได้เท่านี้ <laughs> ผู้ใดมันจะปลาเล็บแมว มาเบิ่งอัน หนองน้ำเพิ่นแห้งเนาะจ้ะเนาะ นี่แหม <laughs> ผักขะแยงกับผักกันตาย <laughs> ผักขะแยงกับผักกันตาย อันนี้ผักอีหยังเนาะเขาจะว่าผักอีหยังเนาะผักลืมผัวว่าจิ เดี๋ยวยายสิเบิ่งก่อน แม่นบ่จ้ะ เห็นเขาเจ้าไปกินเด้อ แม่นบ่ แม่นอยู่ได้เห็นเขาเจ้าไปกินอยู่ เดี๋ยวยายสิ เอาไปเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะขอในเด้อเจ้าที่เจ้าทาง มาเนาะผักลืมผัวแม่นบ่ <laughs> เดี๋ยวยายเจ็บไปเบิ่งก่อน ผู้ซุ่มเขาเจ้ากินเนาะแถวนี้เนาะ แถวบุรีรัมย์นี่ มาผักลืมผัวว่าซั่นแม่นบ่ เดี๋ยวยายเก็บไปเบิ่งจักหน่อยกัน อ่ะแม่ เขาเจ้าว่าผักลืมผัวว่าซั่น <laughs> สิแม่นอยู่ดอกเห็นเขาเจ้าเก็บกินอยู่ นี่ก็ผักอีหินก็ตายแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่ เขาเจ้าว่าผักลืมผัว <laughs> เบิ่งก่อน เก็บเท่านี้แล้วจ้ะ คันแม่นมันอัน คันแม่นผักอันลืมผัวอีหลีกะ สิเก็บไปให้เขาเจ้ากินเนาะจ้ะเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ้ากด subscribe ให้ด้วยเด้อจ้ะเด้อ อ่าอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ พลาดคลิปใหม่ๆของยายเนาะจ้ะเนาะ ขอบพระคุณทั้งคนเก่าคนใหม่ที่เขามาติดตามมาว่าประเทศไทย ยายหรือต่างประเทศหรือประเทศเพื่อนบ้าน ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะจ้ะเนาะที่ให้ยายมา อ่าให้อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนนะจ้ะเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อจ้ะเด้อ ร่ำร่ำรวยรวย ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า